นูอยากให้เหลือบีหนูก็ต้องเอาน้ําออกไปต้องทํยังไงก็ได้ครับเอาน้ําออกแต่ว่ากระบวนการที่3เนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่ทําให้เจ้าสารละลาย b ีเนี่ยมีน้ําเอาน้ําในสารละลายบีเนี่ยออกไปให้ได้ซึ่งนั่นก็คือการระเหยแห้งนั่นเองในส่วนของวิชาเคมีชุดที่1มาดูครับ ในข้อที่1เนี่ยโจทย์ถามว่าของแข็ง4ชนิดคือ A B C และ D มีสมบัติด,ดังตารางนี้นะครับเจอตารางครูกบจะไม่ค่อยอ่านก่อนครูอยากดูทั้งหมดว่าโจทย์ต้องการาอะไรโจทย์ถามว่าเมื่อนำของผสมของสาร4ชนิดมาแยกให้เป็นสารบริสุทธิ์ให้ได้เนี่ยโดยใช้กระบวนการที่1กระบวนการที่2กระบวนการที่3และกระบวนการที่4ตามแผนภูมิดังนี้เห็นไหม A B C D กระบวนการที่1แยก A ออกมาเหลือ B C D ผ่านกระบวนการที่2แยก B ออกมาเหลือ C และ D ผ่านกระบวนการที่4แยกได้ C และ D ดอกแบบนี้โจทย์ให้ระบุกระบวนการต่างๆให้ถูกต้องตอนนี้แหละเราก็ค่อยขึ้นไปดูคุณสมบัติของสาร A B C D นั้นนะครับเริ่มต้นที่ A B C D ผ่านกระบวนการที่1แยก A ออกมาได้แล้วก็ไปดู A ครับว่า A เนี่ยมันแตกต่างจากสารอื่นอย่างไร A ไม่ไละลายไม่ละลายไม่ไละลายและ B ละลายในน้ําแปลว่าคุณสมบัติเรื่องการไม่ละลายเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้เพราะว่า A มันไม่ละลายแต่ C และ D ก็ไม่ละลายน้ําเหมือนกันแปลว่ากระบวนการที่1เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการละลายน้ําถูกไหมครับต่อมาการถูกดูดด้วยแม่เหล็กพบว่า A เนี่ยสามารถถูกดูดได้ในขณะที่อันอื่นเนี่ยมันไม่สามารถถูกดูดได้เลยแปลว่ากระบวนการที่1เนี่ยนะครับ ควรที่จะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการใช้แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดส่วนที่เป็นสาร a แยกออกมาก็ตอบได้เลยครับกระบวนการที่1น,นะครับกระบวนการที่1กระบวนการที่1คือการใช้แม่ เหล็กนะครับมีแม่เหล็กในการดึงดูด a ออกมาต่อมาก็เหลือ b c d ขอเขียนเล็กเล็กไว้ตรงนี้จะได้ไม่งง1เนี่ยเป็นแม่เหล็กละนะครับต่อมาเหลือ b c d ซึ่งมันผสมกันอยู่ผ่านกระบวนการที่2แยก b ออกมาและมีกระบวนการที่3เพิ่มเติมอีกนะครับส่วน c และ d เนี่ย มันไปอยู่ที่กระบวนการที่4เราก็ต้องมาดูว่าไอ้เจ้า B เนี่ยมันแตกต่างอย่างไรกับ C และดีนั้น A เนี่ยเราไม่ดูแล้วนะสมมตินะเราขีดทิ้งไปจะได้ไม่งงเหลือ BCD จะพบว่าเอ้ย B มันแยกออกมาได้มันมีคุณสมบัตินึงที่มันต่างไปจากทั้ง C และดีคือเรื่องของการละลายน้ำเห็นไหมครับ B เนี่ยมันต้องเป็นการละลายน้ำนะครับจึงจะดึง B ออกมาได้เพราะ C และ D มันจะไม่ละลายแล้วก็จะแยกเลยสมมติง่ายๆครับมี BCD อยู่รวมกันหนูเอาน้ำเทล,ลงไป ไอ้เจ้า C และดเนี่ยมันจะเป็นตะกอนหรืออาจจะแยกชั้นอยู่โดยที่มันจะไม่ยุ่งอะไรกับน้ําเลยส่วน B เนี่ยมันจะละลายอยู่ในน้ํานั่นแหละดังนั้นกระบวนการที่2เนี่ยควรเกี่ยวข้องกับการละลายน้ําการละลายน้ําแต่ละลายน้ําไม่พอครับคุณจะดึง C กับ D ีือพอคุณละลายน้ำหนูมึกภาพออกไหมครับสมมติอันนี้มีบีเกอร์ใช่ไหมมีบีเกอร์มี B กับ C อยู่ B cd อยู่หนูละลายน้ําลงไปแน่นอน b ละลายน้ํา B ก็จะหายไปแต่เหลือ c กับ d เนี่ยเนี่ย B ก็จะหายไปเหลือ c กับ d นอนก้นอยู่หนูจะดึง C และ d ออกมาได้นั้นมันต้องมากกว่านี้เพราะตอนนี้เท่ากับว่ามันมีสารละลาย B ถูกปะอันนี้จะเป็นสารละลาย B สารละลาย B กับ c กับผลึก C และผลึกดีนอนก้นอยู่ที่ก้นบิเกอร์หนูจะแยกมันออกมาแค่ละลายน้ำไม่พอเราต้องเอามันไปกรองด้วยนะครับละลายน้ำและนำไปกรองและนำไปกรองอ่พอกรองเสร็จปับ๊บก็เท่ากับว่าหนูเนี่ยแยกเอาผลึก C และ D ออกมาแล้วก็เหลือสารละลาย B พอสารละลาย B ปับ๊บ หนูต้องการให้ B กลายเป็นสารบริสุทธิออ์เพราะยจะรู้ว่าตอนนี้มันเป็นสารละลาย B สารละลาย B หนูอยากให้เหลือ B หนูก็ต้องเอาน้ำออกไปต้องทำยังไงก็ได้ครับเอาน้ำออกเอาน้ำออกไปแปลว่ากระบวนการที่3เนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่ทำให้เจ้าสารละลาย B เนี่ยมีน้ำเอาน้ำในสารละลาย B เนี่ยออกไปให้ได้ซึ่งนั่นก็คือการระเหยแห้งนั่นเอง การระเหยแห้งถูกไหมครับตอบได้เลยอีก2กระบวนการกระบวนการที่2คือกระบวนการที่2คือ2คือตรงนี้นะการละลายน้ําและนําไปกรองการละลายน้ําแล้วนํา ไปกรองส่วนกระบวนการที่3คือเอาทำให้น้ำที่อยู่ในสารลายบีเนี่ยมันละเหยเออกไปกระบวนการที่3คือการระเหยแห้งการระเหยนะครับการละเหยของน้ำหรือไม่ต้องการระเหยของน้ำก็แล้วกันเพราะมันละลายน้ำใช่ไหมการละเหยของน้ำ,นนนนำ,อ,นำอ่ะ อาจจะเร่งให้มันละเหยเร็วด้วยการเพิ่มความร้อนอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ก็เหลือกระบวนการสุดท้ายคือกระบวนการที่สีคืออะไรมองภาพครับอันเนี้ยมันมีของแข็งสองอันผสมกันของแข็ง C ส,สมมติ C ให้สีน้ำเงินนะของแข็ง C ของแข็ง C กับของแข็ง D ซึ่งเป็นสีดำเนี่ยของแข็งดีของแข็งดี กระจุกรวมกันเป็นก้อนอย่างเงี้ยดูต้องการแยก2อันออกจากกันเราก็ต้องหาคุณสมบัติที่ C กับดีเนี่ยมันต่างกันใช่ไหมครับเราก็ดูซิ B ออกไปแล้วตัดทิ้งปรากฏว่ามันไม่ละลายไม่ละลายนะ้ําเหมือนกันไม่ถูกดูดด้วยแม่เหล็กไม่ถูกดูดด้วยแม่เหล็กเหมือนกันแต่จุดนี้แหละครับคือสิ่งที่มันต่างพบว่า C เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นแก๊สได้เลยโดยที่ไม่ต้องหลอมเหลวก่อนการที่เปลี่ยนเป็นแก๊สโดยที่ไม่มีการหลอมเหลวมันคือการอะไรครับการระเหิดไง